เอ้ามองหน้าเดี๋ยวก็สวบ
แย่แล้วสิเงินยังไม่ได้คืนแจ็คเลยนี่นะตาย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 อ๋อ นี่นายแอบยืมเงินผัวฉันเหรอเนี่ยโป๊ะเช่กระมังสีขาวตัวว่าแล้วเงินในกางเกงในกูหายไปไหนหมด ตายโหงตายหาจิ้งจกตกสวรรค์ทำไมกันฉันนี้ถึงไม่คืนเงินแน่ล่ะ
โอ้ วางวาย ผู้ชายหน้าทุเรศหน้าสมเพชเอ้ยความคิดเงียวรันทดยิ่งกว่าขับรถตกคลองเอ้ยเพราะบิดรู้สำนึกก่อนใกล้ตาย ไม่สบายแน่อีดอก
เฮ้ยกูจะโดนฆ่าตายไหมเนี่ยยืมเงินอลิสดีไหมนะกูจะโดนด่าไหมเนี่ยชิงด่าก่อนแม่ง อีเบียหน้าแกอลิสผมขอยืมเงินคุณหน่อยได้ไหม
พี่แจ็คค่ะเอาให้หนักๆเลยนะ
ไอ้คนทรยศเดี๋ยวกูจับซดซะหรอก
จะลองซดดูสักคำไหมล่ะคะ อร่อยนะ เหมียว
ขอโทษนะฉันไม่ใช่ทาสแมว
แล้วมึงทาสอะไรวะ
ตูทาสเมีย
<laughs> แล้วแกรู้ไหมฉันทาสอะไรอ่ะเห็นลมที่มือกูก็น่าจะรู้นะ
ทาสลม
เพชรทาสเมีย <laughs> ตลกเหรอ
ถามปัดไปเนี่ยทำไมตลกกูหัวเราะมั้ง
เฮ้ย
เฮ้ยเยอะเยอะเลยก็ไหนไหนมาให้ daddy คุมซะดีๆอู้ใหญ่ใหญ่
อย่าจับตรงนั้นนะ
อุ้ยใหญ่น่าดูเป็นแท่งเลย
เฮ้ยของมันแน่อยู่แล้ว70บักหำ
แม่70มาทำเป็นหมอพี่80ไอ้น้อง
หมายถึง
มันก็ต้องหมายถึงน้ำหนักสิมึงคิดอะไร พวกมึงด้วยคนดูทั้งหลายมึงคิดอะไรกัน
พี่ครับพี่ครับเมื่อไหร่คู่นี้คู่นู้นคู่นั้นผมจะได้ครับพี่
เฮ้ยฟังนะเยอะเลยกัน
ใจเย็นๆก่อนนะครับหนูน้อยทั้งหลายพี่กำลังทำไม่อยู่นะแต่ว่ามันเปิดเทอมมาเลยทำช้าหน่อย
ผู้คนตามคิดว่าผมเลยขี้เกียจทำคลิปภาพไม่ที่จริงไม่ใช่เลย
มึงไม่ได้ขี้เกียจแต่มึงโคตรขี้เกียจ
บ้าน่าจะมาใส่ร้ายป้ายสีกันนะ
งั้นป้ายดินสอ
กูถามจริงว่านี่คือมุก
มุกดาหาร <laughs> หารตูดให้แดด
หารอะไร ไอ้คนล้ำมกจกมือถือผีกระสือขาขาว
ถึงผีจะขาขาวก็สู้สาวของแจ็คไม่ได้หรอก
เฮ้ยไอ้หัวไชเท้าสาวไหน
อ้าวต้องงอยละคอยอาย ชิชิชินามิ
อ๋อแล้วถ้ารู้สึกดี
คิโมจิ
รู้สึกดีมากๆรู้สึกดีมาก
คิโมจิ
ขี้โมเจีย
ไม่เสียงนายไม่ผ่านเลยอ่ะไม่ได้ครึ่งแฟชั่นเลยสักนิด
ไปแล้วแม่งงอน
เอ้างี้ก็ได้เหรอไอ้แจ็คนั่นไปไหนแล้ววะ
กูมาทดสอบเสียงแฟนมึงว่ามันดีกว่ากูแค่ไหนกันเชียว
ว่าไงนะอลิส
ออฟฟิศช่วยด้วย
บิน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 กูไม่ชอบกูบินบินแน่บินบินบิน
แจ็คอย่านะ
ใช้นี่แทนผัวมึงอยู่เด้
พี่ตายอ่ะ
อะไรวะน่ะอยู่กับกูตั้งนานไม่ทวงไปอยู่กับเมียกูทวงเฉยแจ็คมึงไปจับก้นผู้หญิงมาใช่ไหมฉันรู้นะ
ไม่ฉันไม่ได้จับฉันเอาลมตีต่างหากเล่า
ไม่รู้ละกลับบ้านไม่ได้ทั้งเกงในฉันด้วย
วันวันนี้กูซักแต่กางเกงในกูเป็นผัวนะไม่ใช่เครื่องซักผ้า
ไม่ใช่คนไปที่ล้างถ้วยสินะ
เฮ้ยกูจำได้กูสั่งงานวิชาสังคมมึงไว้ให้ไปสืบหาข้อมูลเอามานำเสนอเพื่อนมึงทำยัง
จะไม่ทำครับผมพาคลิปให้คนดูอยู่
แล้วมันส่งวันจันทร์มึงคือว่ามันจะทำทันไหมเด็กชายปีโป้
โอ้ไม่เป็นไรฉันมีอลิสอยู่จะให้อลิสแบกให้เมียแบกให้ผู้หญิงแบกงานนายเคยได้ยินคำว่าเมียเป็นที่พึ่งแห่งตนไหม
ไม่ยังเคยได้ยินแต่ทำนาบนหลังคา
ฉันละเบื่อผัวจริงๆวันวันเอาจะตีชาวบ้านอย่างนี้ต้องลงโทษให้หนักเดี๋ยวกูจะเอาให้ฟีบเลยเอ๊ะฉันว่ามันแปลกๆนะเพื่อนใครเพื่อนมึงวะเอ้าสังงัน เงียบปากอีเสียงแหบแสบหูเฮ้ยหิวข้าวจังกินอะไรดีนะเย็นนี้ ที่รักในตู้เย็นมีอะไรบ้าง
ก็ที่ทำได้ก็มีวิปครีมนะ
เอามาทำอะไรวิปครีม
เดี๋ยวคืนนี้ก็ทำของหวานให้กินถ้าเพิ่มวิปครีมเข้าไปหน่อยก็น่าจะอร่อยขึ้นนะ ซึ่งมันจะทำให้มันหวานมันแล้วก็ลื่นด้วย
แล้วทำไมต้องทำให้มันลื่นแม่งไม่เข้าใจ
<laughs> ลองถามคนดูดูละกันนะเผื่อเขารู้
เฮ้ยใครรู้คอมเมนต์หน่อยละกันอลิส
จ๋าพี่ออเฟียส
อารมณ์ไหนมาอ่อยฉันเนี่ย
คืนนี้นายไม่รอดแน่
อะไรจะสอนฉันอ่านข่าวหรือไงไอหัวไชเท้ามะพร้าวสี่แขน
ติดนี่กูเป็นสายมาทำเป็นปากเด้
โอ้
เล่นดนตรีก็ไม่เป็นไอ้คนสารเพนยะ
โอ้โอ้อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
โอ้ โอ้ โอ้ตังปะกวันตังอภิวาเทเบ
โอ๊ยนั่นมันสารพันยาไหมเล่าแค่นี้ก็เล่นเหรอเนี่ย
เฮ้ยไอ้คำว่าเล่นภาษาอังกฤษนี่มันอะไรวะ
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษน่าจะเป็น I am นะ
อ๋อแล้วกีตาร์ภาษาอังกฤษคืออะไรอ่ะ
กีตาร์ภาษาอังกฤษน่าจะเป็นคำว่า stupid เพราะงั้นถ้านายอยากพูดว่าเล่นกีตาร์นายก็ต้องพูดว่า
I'm stupid
yeah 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 like that bro like that
เฮ้ยออฟเฟสคลิปมันจะ5 นาทีแล้วเลิกพักมาเลิกพักฉันจะหิวข้าวแล้วสิ
ไม่เอานะฉันอยากจะพากอยู่เลย
กลับไปกินของหวานไป
โอ้ยปวดหัว
ตื่นแล้วเหรอ ปล่อยให้เขาหิวตั้งนานเนี่ย
หิวอะไรอ่ะ
ฮิ